สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้อง ใส่ไข่มดแดง อันหน่อนี่หั่น 60 บาทพี่น้อง หน่อเดียวอันนี้ซื้อ 60 บาท ช่วงนี้หน่อไม้แพง 60 บาทก็ต้องซื้อ เพราะว่าเฮาอยากเนาะ ใส่หมูนำ อันนี้ผักขะแยงเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ผักขะแยง ผักขะแยง นี่ไข่มดแดง ไข่มดแดงก็ซื้อ 60 เดี๋ยวเฮาสิมาเตรียมเฮ็ดกันเลยจ้า ต้มพี่น้อง ใส่เกลือ ว่าสิบ่ใส่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกพี่น้อง ใส่หัวสิงไค อันนี้นี่นะ ใบนางตู่ คันขาดนี่ก็สิบ่แซ่บเนาะ ก็ใบขี้หูด เอายานางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยานางนะ เป็นเครือๆ อยู่พี่น้อง เต็มอยู่ในต้นกฐิน บ่ได้ซื้อน้ำยานางมา เด็ดเอาในนี่แหละ ยองเอาพี่น้อง ยานางปลูกเอง เอาจักหน่อยหนึ่งก็พอแล้ว ยองพอแต่ให้มันอันนั้นเนาะ มันเขียวๆ โอ้ย เอาพี่น้อง พอแล้วส่ำนี้กะ นี่ก็ยองแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำยานาง มาทางนี้ก็พดแล้วหน่อไม้เฮา หน่อไม้เฮาก็ต้มแล้วแล้วเด้อจ้าเด้อ จืดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สินำหน่อไม้นี่มาตำพี่น้อง จืดแล้วล่ะ ซิมก่อน ตำข้าวเบือเลยพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวเบือนำ เฮาก็ตำคนกันเลยกับหน่อไม้ ตำแหลกเลยพี่น้อง เอาออกก่อน ตำหน่อไม้ต่อ ได้แล้วพี่น้อง ใส่หมูนำ มันจั่งแซ่บพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่หลายเนาะ ใส่มีน้ำมันแล้วนี่นะ สามชั้น หว่างหนังมันซอยยากเนาะ ซอยหมูก่อนเด้อพี่น้อง จักสองสามหมกพี่น้อง ใส่หมู ไข่มด ผักนางตู่ หัวสิงไค ใบมะขี้หูด ผงนัว มีตอนคนมันสิเละเบิด เอาออกซะก่อน โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง หมกใส่ทั้งไข่มดแดง ใส่ทั้งหมู แซ่บอยู่ดอก โอ้ ได้หลายหมกเติบนี่พี่น้อง ก็สิได้น้อย ผักขะแยงเลยพี่น้องเอ้ย คนหลายไข่สิอันนั้นเบิดเนาะ น้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำยานางลงไป ใส่นิดเดียว น้ำยานาง บ่ใส่หลายดอก เรียบร้อย เตรียมห่อ หาใบตองมาห่อก่อนพี่น้อง ห่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จตองก่อน ตองก็ล้นไฟแล้ว เฮ้ย เอาลูกออกมาพี้เฮ้ย อาเมะก็หากะตื่นนอนพี่น้อง นอนโดนเติบ แซ่บแล้ว ใส่ไข่มด หมกใหญ่โพดแหละ ไข่มดแน่ หมูแน่ โอ้ย โอ๊ย ตาย คือเป็นอันนี้ เดี๋ยวหมกใหญ่ห้า หมกน้อยสอง สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นฮอดหน่อไม้ เห็นแต่ไข่มดบาดนี้ เห็นแต่ไข่มด ซีมก่อน แซ่บเนาะ ส่ำหมกไข่มดเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง ไข่มด ตอนหน่อไม้จนบ่เห็น เผื่อสิแล้ว แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กินอ่างก่อนนิดนึง ไข่แล้ว แซ่บเนาะ เอา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนเข้ามารับชมอ้นเฮ็ด แมงวันนี่ก็หมกหน่อไม้ ใส่หมูใส่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย